ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
各位听众大家好สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน
各位听众，大家好。
กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการภาษาจีนชุด ภาษาจีนในชีวิตประจำวัน
日常汉语。
ดำเนินรายการโดยผมถากูลพัฒน์ภัทรสินอังกูล
ดิฉันปินชาสาเกต
สำหรับวันนี้นะครับเป็นตอนที่สิบเก้ามีชื่อตอนว่าฝากเงิน
存钱。
เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปฟังบทสนทนากันเลยดีกว่าครับ
先生您好，请问您今天需要办理什么业务？
我要开户存点钱。
好的，先生，需要您的身份证和户口本，您带来了吗？
准备好了，这是我的身份证和户口本。
您想办理活期存款还是定期存款？
哪种利息会高些？
一般来说，定期存款的利息会比活期存款高。
我可以选择两种都开吗？
可以的，活期存款开户最低五百泰铢，随时可以存款和取款。定期存款每个月存五千，三年内不能取款。
好的，我明白了，谢谢你。จบแล้วนะครับสำหรับบทสนทนา ต่อไปเรามาฟังกันทีละประโยคนะครับ ประโยคแรก พนักงานผู้หญิงพูดว่า
先生，您好，请问您今天需要办理什么业务？
先生您好，请问您今天需要办理什么业务？คุณผู้ชายสวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าวันนี้คุณต้องการทำธุรกรรมอะไรคะ คุณผู้ชาย先生先生สวัสดี您好您好ไม่ทราบว่า请问请问วันนี้今天今天คุณ您您ต้องการ需要需要ทำ จัดการ ป้านหลี ป้านหลี ธุรกรรม เย่อู้ เย่อู้ อะไร 什么什么ธุรกรรมอะไรพูดว่า什么业务什么业务ต้องการทำธุรกรรมอะไร需要办理什么业务需要办理什么业务วันนี้คุณต้องการทำธุรกรรมอะไรคะ你今天需要办理什么业务你今天需要办理什么业务ทวนทั้งหมดอีกครั้งนะครับ
先生，您好，请问您今天需要办理什么业务？先生，您好，请问您今天需要办理什么业务？
ประโยคต่อไปนะครับ
我要开户存点钱。
我要开户存点钱ผมจะเปิดบัญชีฝากเงินสักหน่อยครับ ผม我我จะ要要เปิดบัญชี开户开户ผมจะเปิดบัญชี我要开户我要开户ฝาก 存存เงิน เฉียน เฉียน ฝากเงิน 存钱存钱หน่อย สักหน่อย เตียน เตียน ฝากเงินสักหน่อย พูดว่า 存点钱存点钱ผมจะเปิดบัญชีฝากเงินสักหน่อยครับ我要开户存点钱我要开户存点钱ทวนอีกครั้งนะครับ
我要开户存点钱。我要开户存点钱。
ประโยคต่อไปนะครับ
好的，先生，需要您的身份证和户口本，您带来了吗？
好的，先生，需要您的身份证和户口本，您带来了吗？
ได้ค่ะ คุณผู้ชายคะ ต้องใช้บัตรประชาชนและทะเบียนบ้านของคุณค่ะ คุณพกมาด้วยไหม ได้ค่ะ ได้ 好的好的คุณคะ คุณผู้ชาย 先生先生ต้อง จำเป็นต้อง 需要需要บัตรประชาชนนะครับ เรียกว่า 身份证身份证ทะเบียนบ้าน 户口本户口本และ เหอ เหอ บัตรประชาชนและทะเบียนบ้าน 身份证和户口本身份证和户口本ของคุณ您的您的ต้องใช้บัตรประชาชนและทะเบียนบ้านของคุณ需要您的身份证和户口本需要您的身份证和户口本คุณพกมาด้วยไหม您带来了吗您带来了吗พก นำมา ใต้ ใต้ มา หลาย ใต้หลาย นำมา พกมา เอามา ใต้หลาย ใต้หลาย คุณพกมาด้วยไหม คุณพกมาด้วยหรือเปล่า您带来了吗您带来了吗
สถานีวิทยุศึกษา
ทวนทั้งหมดอีกครั้งครับ
好的，先生，需要您的身份证和户口本，您带来了吗？好的，先生，需要您的身份证和户口本，您带来了吗？
ประโยคต่อไปนะครับ
准备好了，这是我的身份证和户口本。
准备好了，这是我的身份证和户口本。
เตรียมมาแล้วครับ นี่คือบัตรประชาชนและทะเบียนบ้านของผม เตรียมมาแล้ว准备好了准备好了เตรียม ตระเตรียม准备准备เรียบร้อยแล้ว好了好了เตรียมมาแล้ว准备好了准备好了นี่คือ这是这是บัตรประชาชน身份证身份证ทะเบียนบ้าน户口本户口本และ和和ของผม我的我的บัตรประชาชนและทะเบียนบ้านของผมพูดว่า我的身份证和户口本我的身份证和户口本ทวนทั้งหมดอีกครั้งนะครับ
准备好了，这是我的身份证和户口本。准备好了，这是我的身份证和户口本。
ประโยคต่อไปนะครับ
你想办理活期存款还是定期存款？
您想办理活期存款还是定期存款？คุณอยากเปิดบัญชีออมทรัพย์หรือบัญชีฝากประจำคะ อยาก ต้องการ想想จัดการป้านหลีป้านหลีบัญชีออมทรัพย์นะครับเรียกว่าหัว期存款活期存款บัญชีฝากประจำเรียกว่า定期存款定期存款หรือ หรือว่า还是还是คุณอยากเปิดบัญชีออมทรัพย์หรือบัญชีฝากประจำ你想办理活期存款还是定期存款？您想办理活期存款还是定期存款？ออกเสียงตามอีกครั้งนะครับ
您想办理活期存款还是定期存款？您想办理活期存款还是定期存款？
ประโยคต่อไปนะครับ ผู้ชายพูดว่า
哪种利息会高些？
哪种利息会高些？ประเภทไหน ดอกเบี้ยจะสูงกว่ากันครับ ประเภทไหน ชนิดไหน 哪种哪种ชนิด ประเภท จงจงไหน สิ่งไหน หนา หนา ประเภทไหนพูดว่า หนาจง หนาจง ดอกเบี้ยนะครับ เรียกว่า ลี่ซี ลี่ซี ดอกเบี้ยประเภทไหน หนาจงลี่ซี หนาจงลี่ซีจะสูงกว่าหน่อย会高些会高些สูง เก้า เก้า หน่อย สักหน่อย เชีย เชีย ดอกเบี้ยประเภทไหนจะสูงกว่าหน่อย哪种利息会高些？哪种利息会高些？ทวนอีกครั้งนะครับ
哪种利息会高些？哪种利息会高些？
ประโยคต่อไปนะครับ
一般来说，定期存款的利息会比活期存款高。
一般来说，定期存款的利息会比活期存款高。โดยทั่วไปแล้ว ดอกเบี้ยของบัญชีเงินฝากจะสูงกว่าบัญชีออมทรัพย์ค่ะ โดยทั่วไปแล้ว一般来说一般来说โดยทั่วไปแล้ว ดอกเบี้ย ลี่ชี ลี่ชี บัญชีเงินฝากประจำ 定期存款定期存款ดอกเบี้ยของบัญชีเงินฝากประจำพูดว่า 定期存款的利息定期存款的利息จะ会会สูง高高กว่าใช้เปรียบเทียบนะครับ ปี ปี บัญชีออมทรัพย์เรียกว่า หัวชีฉุนขวัญ ขวาชีฉุนขวน จะสูงกว่าบัญชีออมทรัพย์พูดว่า
สถานีวิทยุศึกษา
会比活期存款高会比活期存款高ทวนอีกครั้งนะครับ
一般来说，定期存款的利息会比活期存款高。一般来说，定期存款的利息会比活期存款高。
ประโยคต่อไปนะครับ
我可以选择两种都开吗？
我可以选择两种都开吗？สามารถได้可以可以เลือก选择选择สองชนิดสองประเภท两种两种ชนิดประเภทจงจงผมสามารถเลือกทั้งสองชนิด我可以选择两种我可以选择两种เปิดเปิดบัญชี开开ทั้งหมดโตโตไหมหรือเปล่ามามา ผมเลือกเปิดทั้งสองประเภทเลยได้ไหม พูดว่า我可以选择两种都开吗？我可以选择两种都开吗？ทวนอีกครั้งนะครับ
我可以选择两种都开吗？我可以选择两种都开吗？
ประโยคต่อไปนะครับ
可以的。活期存款开户最低五百泰铢，随时可以存款和取款。定期存款每个月存五千，三年内不能取款。
可以的。活期存款开户最低五百泰铢，随时可以存款和取款。定期存款每个月存五千，三年内不能取款。ได้ค่ะ เปิดบัญชีออมทรัพย์ ขั้นต่ำฝากเงินห้าร้อยบาท สามารถฝากและถอนเงินได้ตลอดเวลา บัญชีฝากประจำ จะต้องฝากทุกๆเดือน เดือนละ ห้าพัน บาท ภายในสามปี ถอนเงินไม่ได้นะคะ ได้ ได้ค่ะ พูดว่า可以的可以的บัญชีออมทรัพย์活期存款活期存款เปิดบัญชี开户开户ขั้นต่ำ最低最低ห้าร้อย五百五百บาท 泰铢泰铢เปิดบัญชีออมทรัพย์ ฝากขั้นต่ำห้าร้อยบาทพูดว่า活期存款开户最低五百泰铢活期存款开户最低五百泰铢สามารถฝากและถอนเงินได้ตลอดเวลา随时可以存款和取款随时可以存款和取款ตลอดเวลา随时随时สามารถ可以可以ฝาก存款存款ถอนเงิน取款取款สามารถฝากและถอนเงิน可以存款和取款可以存款和取款บัญชีฝากประจำจะต้องฝากทุกเดือน定期存款每个月存五千。定期存款每个月存五千。บัญชีฝากประจำเรียกว่า定期存款定期存款ทุกเดือน每个月每个月ฝาก ฝากเงิน ฉุน ฉุน ห้าพัน อู่เชียน อู่เชียน บัญชีฝากประจำจะฝากทุกเดือน เดือนละ ห้าพัน พูดว่า定期存款每个月存五千。定期存款每个月存五千。ภายในสามปีถอนเงินไม่ได้三年内不能取款。三年内不能取款。ภายใน 内内สามปี三年三年ภายในสามปี三年内三年内ไม่สามารถ不能不能ถอนเงิน取款取款ภายในสามปีไม่สามารถถอนเงินได้三年内不能取款。三年内不能取款。ทวนทั้งหมดอีกครั้งนะครับ
可以的。活期存款开户最低五百泰铢，随时可以存款和取款。
สถานีวิทยุศึกษา
定期存款每个月存五千，三年内不能取款。可以的。活期存款开户最低五百泰铢，随时可以存款和取款。定期存款每个月存五千，三年内不能取款。
ประโยคสุดท้ายนะครับ พูดว่า
好的，我明白了，谢谢你。
好的，我明白了，谢谢你。ได้ครับ ผมเข้าใจแล้ว ขอบคุณมากครับ ได้ครับ 好的好的เข้าใจ明白明白ผมเข้าใจแล้ว我明白了我明白了ขอบคุณมาก ขอบคุณครับ谢谢你谢谢你ทวนประโยคสุดท้ายอีกครั้งนะครับ
好的，我明白了，谢谢你。好的，我明白了，谢谢你。
จบแล้วนะครับสำหรับบทสนทนา ต่อไปนะครับ เรามาทวนทั้งหมดกันอีกครั้ง ประโยคแรกนะครับ พนักงานผู้หญิงพูดว่า
先生，您好，请问您今天需要办理什么业务？
我要开户存点钱。
好的，先生，需要您的身份证和户口本，您带来了吗？
准备好了，这是我的身份证和户口本。
您想办理活期存款还是定期存款？
哪种利息会高些？
一般来说，定期存款的利息会比活期存款高。
我可以选择两种都开吗？
可以的，活期存款开户最低五百泰铢，随时可以存款和取款。定期存款每个月存五千，三年内不能取款。
好的，我明白了，谢谢你。จบแล้วนะครับสำหรับบทสนทนา ต่อไปนะครับ เรามาทวนคำศัพท์กันทีละคำ คำแรกคือคำว่าฝากเงินนะครับ พูดว่า
存钱，存钱。
ดำเนินการ
办理，办理。
ธุรกรรม
业务，业务。
เปิดบัญชี
开户，开户。
บัตรประชาชน
身份证，身份证。
ทะเบียนบ้าน
户口本，户口本。
บัญชีออมทรัพย์
活期存款，活期存款。
บัญชีฝากประจำ
定期存款，定期存款。
ดอกเบี้ยนะครับ เรียกว่า
利息，利息。
สูง
高，高。
ต่ำ
低，低。
เลือก เลือกสรร
选择，
สถานีวิทยุศึกษา
选择。
โดยทั่วไปแล้ว
一般来说，一般来说。
เข้าใจ
明白，明白。
และคำสุดท้ายนะครับคือคำว่าขอบคุณ
谢谢，谢谢。
จบแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้พบกับเราทั้งสองคนได้ใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ各位听众我们下次再见。
各位听众，我们下次再见。